ฉันได้ไหมในวันที่แปลกของเรานั้นหอมหวานนึกถึงวันที่เราสองคนได้กลายตกหลุมรัก
โยงนะตรงนี้
ไอ้บางนี่ได้ได้ฟังได้ฟังเขาพูดไหมเมื่อกี้ช่องแชทมีคนบอกว่าแบบกองเชียร์หกหกใช่บอกว่าอะไรไหม
ครับผม ว่าไง บอกว่า
บอกว่ายังไงเกมนี้ชนะสองศูนย์ครับเพราะว่าหกสิบหกลบหกสิบสี่ได้สองศูนย์ว่าไง ได้สองเพื่อนสองศูนย์โอ้โหไอ้เหี้ยโอ้ล้ำจัดเลยไอ้เหี้ยมางานคณิตศาสตร์ซะแล้วไอ้เหี้ย
อ๋อโห เอายันเมืองเลยเหรอ เอายันเมืองเลยเหรอ
โอ้โหช่องแชทไอ้เหี้ยเอ้ย
บังมีสาวอยู่ฮาวดี้รู้ยังต๊อดบอก
หกสิบสี่ไปถึงเมืองใช่ไหมไปถึงเมืองของเอ็กซีใช่ไหม
ไม่ผมไม่รู้ผมไม่รู้เรื่องนะครับคนดูไม่รู้เรื่องคนดูอย่าหาพูดมั่วๆนะครับไม่มีนะ
โอ้แม่งรามนี้แม่งพันฟรามจัดเลยไหม
พันกันเลยนะ โอ้โห ไอ้บางเฮียเฮียช้าไอ้ดิมึงไม่มันแก้ข่าวไอ้ดิบางเฮียช้าเขาเมื่อกี้ใครโดเนทอะไรมาไม่รู้เพื่อน
เอ้ยหนักแล้ว วันนี้ก็พูดไปแล้ว
สู้ไม่ได้หรอกสู้มันสู้มัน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 สู้เฮียช้าเขาไม่ได้หรอกบางถูกปะล่ะ
โอ้ย
โอ้
คือนะครับฟังนะครับ
เสีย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 ตอนแก่
คือ วันนี้พูดไปแล้วนะครับว่ามันไม่มีครับ ไม่มีอะไรทั้งสิ้นครับ
มีนะและคิดจริงด้วย
เออฮะ
ไอ้ที่นี่ตัวกุพวกกุเรื่องอ่ะ
ตัวเอ้ยมันมันก็เอ้ยบทที่บทที่นนท์บอกไงว่ามีไมกี้อย่าพาเข้าป่างานสุ่มเดี๋ยวไฟลุก
เออ ไอ้เหี้ย งานสุ่มไอ้เหี้ยไมกี้ตัวสุ่มเลย
งานสุ่ม งานสุ่มเดี๋ยวไฟลุก แล้วมันสุ่มเสร็จแล้วมันไปไหนไม่รู้ด่ะไอ้ไวเลยด่ะ มีนะ มีนะไอ้เหี้ย
มีนะ
มีนะ
ไอ้โกแป๊บหนึ่งนะ อ่ะกูให้คนดูแบบว่าแบบแบบคิดความเป็นไปได้นะ
อืม
อย่างวันเนี้ยคือที่ใครพูดวะไอ้เหี้ยเค้กพูดอะ
อืม
วันหนึ่งกูขึ้น stream มากูทำอะไร งัดร้านบ่าย
อืมครับ
พิกทางกูทำอะไร
ซ้อมรอแข่งครับ
แอดดอปแอดดอปซ้อม
อ่าอ่ะ ตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่กลางวันตั้งแต่กลางวันเอ้ยตั้งแต่เที่ยงอะส stream งัดร้านทำทุกอย่างในเมืองถูกไหมเสร็จปุ๊บ peak time ออกมาหากินคงกินข้าว
คือ เออ
อาจอาจยิงวาโลเกมหนึ่งสองเกมเสร็จปุ๊บรอซ้อมถูกไหมหลังซ้อมเสร็จนั่งยิงวาโลอีกเกมหนึ่งนอน สรุปบัง เฮ้ยเอ้ยบังมีให้ดูนะ
หนึ่งศูนย์ แล้วรอดูฮะราวนี้ว่าทางซาเวียสามารถ
มีให้ดูได้ไงบังเฮ้ย
กู้สถานการณ์กลับมาได้หรือเปล่านะครับ
เอ้ยอ้าว
สิบเก้าต่อ สิบเจ็ด
เอาจังหวะ
ไอ้มา
ครับ
นั้นดิ
แล้วเพื่อนมีให้ดูได้ไงไม่รู้เอ้า
ไฟฝั่งนี้ซาเวียเป็นฝ่ายได้เปรียบอยู่นะจำนวนตัวผู้เล่นตรงนี้แล้วเหมือนจะเปลี่ยนมุมเล่นเล็กน้อยถ้าเกิดเทียบกับสองราวก่อนหน้านี้ที่เขาทำการแข่งขันกันไป
อยู่ๆไปไปมาๆมีให้ดูเฉย
โอ้ยรีแมทมาเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ได้ดูนะ
ใช่เลยครับผมเอาครับและตรงนี้ดูไว้ต้นครับผมขึ้นมาอยู่
โกโกรีแมทมาเอ้ยเอ้ยแต่ดูไวชุบไวอีกแล้วเอ้ยเอ้ยสิบเก้าสิบเก้า
อืม
กันในบริเวณเนินภูเขากันก่อนเลยนะครับ
อย่างนี้ยังไง
เอาแล้วเอาใครมาไม่รู้เนี่ยเอา
ผมและวิลลี่จีครับตรงนี้
เอาแล้วต้นลงมาหาใครต้นบอกโอ๊ย
วิ่งไปไหนโอ้ยจีเอ้ยเวลี่เวลี่จี
โอ๊ยไป
ก่อนเลย
เพื่อนตัว
แล้วครับแล้วบอกว่าไอ้คนนั้นบอกเอาไอ้นี่ลั่นเหรอวอล
เลยครับ ปั๊ม
อ้าวอ้าวอ้าว
ออกไฟ
ตรงนี้เหมือนจะกระจุกตัวกันในบริเวณตรงกลางของแผนที่กันนี้อย่างค่อน
อ้าวเอาแล้วไหลแล้วช็อตไหลแล้วช็อตไหล แล้วช็อตไหลยังไงเพื่อนสิบเก้าสิบห้าไหล
โอ้แต่ในไฟซาเวียยังโดนสิบเก้าสิบห้า
มีออกมานอกวงไฟเนี่ยเพียงแค่สองสามคนเพียงเท่านั้นนะ
โอ้โห
ซาเวียเอาขึ้นมาได้ไหม
ครับ
กะว่าชนไล่มาครับ
สิบสี่แล้วซาเวีย
อืมเฮ้ย
ดูไว้สิบแปดห่างกันสี่สี่สี่มีพออุ้ยสิบห้าแล้วเอา
เสริม ไปให้ตัวเล่นของซาเวียได้
เฮ้ยไอหารสามเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหารสองบางเอ้ย
ดาเวียไอซาเวียเอาสิบสี่ เอ้ยเอ้ยห่างกันสามามสามสามสามเอ้ยเอาสองแล้วเอา
จ่าย damage กันมาเรื่อยๆ
เอ้ยเอ้ยบังเพื่อน
เอาเอ้ยเอาเท่า
เบ
เท่าแล้วเพื่อน
ในหลุมแล้วมีนะฮะหาใครไม่เจอตรงนี้เปลี่ยนมุมมาอ่ะ
ไอ้เหี้ยวิต่อวิ
อุ้ยพี่ตวี
แล้วกำลังจะชุบแบบนี้บูทมาหนึ่งมา reset ได้แล้วเติมต่อมามอสเราจะเข้ามาอยู่แต่ไบแท็กมามุมนี้ครับโดน
อุ้ยปิดเอ้ย เอ้ยอะ เกิด
อุ้ย
เคลียร์ตัดไป
เกิดมาเออเกิดมาฮิ
อุ้ยสิบเจ็ดสิบเจ็ดเหมือน
แต่
วต่อ
ตัวเล่นเท่านะ
กัน
สิบเจ็ดต่อสิบเจ็ด
ยังไงตรงนี้
และรอโทมัสวิ่ง
เกมนี้มันว่ะ
มัน
มาหลัง
อยู่ที่ว่าปืนใครได้แล้ว
ว่ะรอบนี้
ไฟครับกะว่า
ตอนเนี้ย ต้องจับ
ใช่
ต้องลุยเข้าไปในมุมนี้เจอตัวผู้เล่นเยอะ
ต้องต้องต้องดูกล้องปืนหน่อยว่าใครได้ตอนเนี้ย
เฮ้ยแล้วโทมัสเอาศพออกโอ้โหไงเวลี่จีโอ้โหแม่งดึงศพหนึ่งหนึ่งเลยว่ะบังแผนนี้ว่ะ
เหลือเกิน ดึงผู้เล่นของซาเวียขึ้นมือเอาไว้ก่อนนะ
ใช่ครับ ซีนครับ
ตักเอ้ยสิบเก้าเพื่อน
ตรงนี้ ออกมาก่อนด้วย
โอ้ซาเวีย
อาวุธมาพร้อมที่จะเปิดทางฝั่งของดูไว้อย่างเต็มที่เลยครับแต่โดนมือปืน
กลับมาได้ปุ๊บหยิบไว ปืนยิงเลยไว
ไวยิงไวมาก
ยิงดักกันไปก่อนด้วยเช่นเดียวกันครับชอนตรงนี้ครับพยายามที่
สไป
แต่
จะได้
ยังไงสไป
เหมือน
ครับแต่โดนมือปืนทางฝั่งซาเวียยิง
ทางจะตามศพอยู่
แต่เหมือนไม่เห็นปืนซาเวียนะคุณโกตอนเนี้ย
อะไรครับสไปครับ
ไม่รู้อยู่ไหนไม่รู้เพื่อน
ยังไงดีตรงนี้เมื่อกี้กักศพทางฝั่งของดูไว้กันอยู่เหมือนกันครับแต่ว่าเขาดึงกลับไปได้แล้วด้วยนะครับผมตรงนี้ดิฟครับ
ยัดกันอยู่เอ้ย นี่ดิฟอยู่กลางวงเอ้ยไล่ไล่อย่าให้เล่นง่ายอย่าให้เล่นง่ายไล่หน่อยตรงนี้ปึ๊บปั๊บ
ดึงกันไปก่อนเลยเหมือนกันเลยแล้วโอ้โหแต่ว่ามีคนมาบริเวณด้านหลังกันอยู่ด้วยครับตรงนี้สำหรับ
ยังไงโอ้แล้วล้มไปแล้วตรงนี้ยังไงโอ้โห
โอ้ยมีไม้อยู่ใกล้ๆนะ
ทางฝั่งของซาเวียครับเห็นศพครับผมพยายามที่จะเข้ามา
ไว้แต่ว่าแต่จะเล่นได้เหรอเพื่อน
มันติดรถอะดิ
เก็บ ทางฝั่งของดูไว้ให้ได้ครับแต่ว่าเนี่ยครับด้วยมุมเองมันยังไม่เอื้ออำนวยกันขนาดนั้นและดึงศพกลับไปได้เลยครับตรงนี้สำหรับต้นเอง
อ้าวตรงนี้ยังไง เอ้ย เอ้ยตรงนี้ โอ้ปืนโหปืนมายิงกดวงนอกเลยเหรอเอาตอนนี้ตัวหลุดแทนนะบังงั้นอะ
ซีนตรงนี้
แต่ว่าถ้ากับถ้ากับ
อ้าว
ไล่ทางฝั่งเองให้
ไฟกลางถ้ากับไฟกลางดูไว้จะน้อยถูกไหมเพื่อนเพราะ
โจนาธาน
ถูก
เมื่อกี้สามคนเลยนะเมื่อกี้
ตรงกลางไฟตรงนี้ตรงกลางสามแยก
ยังไง
สาม
เลย
โจนาธานไว้กับ
หนึ่งอะ
ฮะแตกมา
แหลมเฟี้ยว
อุ้ย
สองสองแล้วปาดมาเดเมไปได้หนึ่งโอ้แล้วเคลียร์ต่อมาโจนาธานแล้ว
เบบัตฟอร์เรน อ้าว
เบเมื่อกี้
ดึงตัวเล่นทางของ
หาย
อ่ะได้สองอือ
ซาเวียออกไปครับกะว่าแยกออกไปเลยฮะแวนต้องกลับมา
เฮ้ยสิบหกสิบสามว่ะ
reset
เอ้ยแต่ดูไว้เหมือน
ตรงนี้ให้ได้
เอาเอาเอามามา
อ๋อ
โอ้แล้ว
ปั๊มเกาะเอาลู
มาแต่วา
อ๋ออ๋อแวน
ซวย
กิวโดนป๊อกจาก
ตาย
เอา
พอจัดให้แบบ
วากิวจอยบอยเมื่อกี้
แต่มันจะเกิด
คมๆลงหัวไปช็อต
ปั๊มเกาะเพื่อน
เอ้ยแต่เหมือนว่า
นี้ตรงนี้ของซาเวียยังคงเป็นฝ่ายได้เปรียบอยู่ครับสิบเจ็ดต่อสิบสาม
โอ้ย โอ้ยโอ้มันเอาไม้ออกไปหมดเลยเพื่อน สกาย
โอ้โห
เหมือนจะกระจายตัวออกไปไล่หาผู้เพื่อนใน้ทีมแล้วแหละฮะ
เวลี่จี มาโก ไอ้เหี้ย
เออว่ะ
ใช่ครับ
เฮ้ยเฮ้ยโกสิบแปดสิบสองเฮ้ยโกเฮ้ย
บอกว่าไม่มีไม่มีไม้เล่นเหลือเหลือเหลือไปเหลือจง
ได้ครับผมแถมตัวที่หายไป
เฮ้ยโก
เหลือ
เนี่ยก็
เฮ้ยสิบเจ็ดสิบเอ็ดเฮ้ยโก
เอ้ยสิบหก
เลยครับไม่ว่าจะเป็นมือปืนมือไม้เองก็ตามครับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยบางเอ้ยเหมือนกลับมานะเอ้ยสิบหกแล้ว
เฮ้ยแล้วแวนล้มนะโกเอ้ย
มาค่อนข้างเยอะกันอยู่ด้วยครับผมเฟอร์รี่
เอ้ยสิบเอ้ยสิบหกสิบสองบางเอ้ยสิบห้าสิบสอง
เหมือนซาเวียแก้แผน
มาค่อนข้างเยอะเหมือนกันเลยครับผมไปครับ
เอ้ย
โกใช่ไหมวะ
ดึงกลับมาก่อนเลยเลยครับตรงนี้แต่ว่าเอ้ยเขาหลุดกลับมาได้ครับมีเพื่อนเข้ามาช่วยกัน
ไม่รู้เอ้ยจับแล้วเอ้ยเพื่อนสองสองแล้วเอ้ย
อ้าวเฮ้ยเอ้าได้เหมือนจะกลับมาได้เอ้า
อยู่ด้วยแล้วไปครับโดนมือปืนยิงดักกันไปครับ
เอ้า ไปอีกแล้ว
เอาโกเกิดเอ้าเอ้ยคือมันยังไงวะสรุปแล้ว
นี้จะ reset กลับขึ้นมาได้ไหมครับผมสำหรับ
เอาสิบหกสิบเอ็ดเอา
มันใครมัน
ดูไว้เองครับผมทางเอ็มพีครับ
เอาใครยังไงวะกูเริ่มงงแล้วสิบเจ็ดแล้วเอาโอ้ยเอาตายอีกแล้วเอา
ได้ชูเพื่อนกลับขึ้นมาก่อนนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยโมเมนตัมอยู่ทีม
เหมือนต้องต้องปิดจงให้ได้แผงหลังตรงเนี้ยเอา
ซาเวียได้เปรียบครับ
แล้วซาเวียเอง
จงคนเดียวอ๋อ
มันยังไงกันตรงนี้เอา
จะสามารถ
ไม่ต้องบอกว่าไม้ไม้ไม้ดูไว้กำลังบ้าอยู่ตอนนี้เพื่อน
กู้เพื่อนกลับคืนมาได้เรื่อยๆด้วยครับแล้วเหวี่ยงไม้มา
แล้วแล้วมีดิฟมายิงช่วยตรงนี้หลังบ้านเหมือนจะซวย
ยังไงดี รออยู่ครับ
หยิบชอนมาเอ้ยเอาเอ้ยเมื่อกี้มาเหมือนเอา
แต่ไปมาแผนแผน
คนเลยที่ลงมาแล้วสามารถหาจังหวะในการชุบได้ครับเหลืออยู่เพียงแค่เก้าตัวผู้เล่นเท่านั้นเลย
ชอนมาส่งในไฟเมื่อกี้คือ อ๋อน่าจะต้อง
จากที่
เพราะว่า
ครับตอนนี้ดูไว้หา
กูดูมาเนี่ยไอ้โก
อืม
จากที่ซ้อมสองทีมเนี่ยไม่เหมือนในซ้อมเลยตอนเนี้ย
จะหาชุบแล้วหาใครไม่เจอครับแล้วเหมือนจะเจอมาเจอตัวทีมของดูไว้ที่
น่าจะเป็นหน้างาน
drop
เล่นหน้า
หมายถึงว่า
ข้าง
งานเลยฮะ
แบบว่าแก้กันหน้างานเพราะว่าแบบไม่เอ้ยแต่ซาเวียเล่นโซนนี้ว่ะ
ทางแล้ววิ่งกันเข้ามาเยอะเหลือเกินครับผู้เล่นซาเวียในมุมนี้
อุ้ย
ซาเวียซาเวียเน้นปิดเป็นโซนว่ะ
สิบเก้าคนครับอยู่เกือบครบทีมแล้วเบิร์ด
อืม
ดูว่าจะเสีย
รัวๆจ่าย
อุ้ย
หายนะถ้าอย่างเงี้ย
damage มา
เฟ
เอ้ยเสีย
จังหวะจะ
อุ้ยสิทธิ์หาย
หายนะสิบเก้าต่อสิบแปดไอ้โกไอ้โก
reset กะว่าเล่นกับรถคันนี้แหละชุบลำมา
อุ้ยเอาแล้วไงบังไอ้เหี้ย
เอาแล้วไงไอ้โกที่มีเกม
โดนปืนเคา
ทำได้ไหมครับตรงนี้เปิร์ครับโอ้โหออกมาไกลจัดๆเลยครับตรงนี้
ทำไมจบสองศูนย์ถึงแข่งอีกมัน ผมไม่รู้เหมือนกันครับมีให้ดูผมก็ตามงานนะครับผม
จะมาตามฮะกะว่ามาตามเพื่อนหรือเปล่าแต่แบบ
ก็ได้แบบว่าพูดกันแบบเดาๆก็น่าจะต้องมีปัญหาอะไรสักอย่าง
น่าอ่าน่าต้อง
ไกลๆได้
ในในในเกมนั่นแหละอืม
มีปัญหาอ่าใช่แล้วจะมีแบบ
เห็นนะเห็นว่ามีคนวิ่งอยู่แล้ววิ่งตามมาแต่
ปัญหาสักนิดหน่อยในเกมอะครับ โอ้วิลลี่จีเล่าไปเก้าศูนย์ครับรอดเกมนี้
หันกลับไปแวบเดียวเหลือตัวเองคือคน
ไม่
ถึง
สุดท้าย
แล้ว
แลน้ำเงิน
ดูไว้
แล้วดูไว้เหลือคนเดียวดูไว้เหลือ
เลยครับบัง
เปิด
หรือเปิด
คนเดียวคือคนนี้
คนเดียวนะฮะคนเดียว
อืม
หนึ่งศูนย์ สกอร์นี้อาจ
ซ่อมรถเสร็จปุ๊บ
คือถ้าทำเวไม่ฆ่าคนนี้ก็ก็วิ่งอยู่อย่างนี้แหละ
ทางซาเวียเนี่ย
ไม่บังซ่อมรถเสร็จใช่ไหมเพื่อนรู้ข่าวแล้วว่าอีกคนอยู่ไหนใช่ไหม
ดึงเกมกลับมาในมือของพวกเขาเลยครับให้เป็นหนึ่งต่อหนึ่ง
อืม
ปึ๊บปืนมายิงตกเขาปืนมากับไม้สองคนจบไปเพื่อนจบแล้ว
รอดูฮะ เปิดจังหวะวิ่งสไลด์ลงไป รอดูอยู่นะฮะตรงนี้
เออนั่นน่ะวิ่งไปเลยแลนเขียวอ่ะนั่นน่ะฮิปโป
จะเจอตอนไหนแน่นอนล่ะเขารู้แน่ครับซาเวีย
ไอ้เหี้ย
แต่เปิดเองเนี่ย
<laughs> ไอ้บังเหมือนถึงแลนเขียวนะ
เริ่มวัดกันที่จังหวะใครพลาดตกเขาก่อนนะ
ใช่เหรอโอ้โหไม่หยุดจริงๆเฮ้ยแล้วแล้วกลิ้งแล้วเมื่อกี้ครับผมทางฝั่งของซาเวียเองครับผมกลิ้งแล้วครับ
ไม่แล้วประเด็นคือคนนี้ถ้าไม่ตายคือไม่รีนะ
อืมเกมไม่จบด้วย
เป็นทางฝั่งของเปิดแล้วครับที่จะต้องตามไม่ทันครับเวลี่ทีเองเรียกเพื่อนเอามือไกลๆแล้วครับว่าตอนนี้เนี่ยครับไปไกลเหลือเกินครับ
อืมอ่ะเอาเข้าไปไอ้เหี้ยอ่ะ เว้ยเอ้ยได้ดูเกมได้ได้ดูนี่แล้วไอ้เหี้ย ได้ด
งานวิ่งูอ่ะงานวิ่งอ่ะ
วิ่งงานวิ่งไล่จับแล้วเอ้า
ตามมา
อืม
ตามมาเพื่อนตามมา ใช่ตามอยู่แต่มันตามไม่ได้ไม่มีรถเหมือนกันก็วิ่งเท่ากันนี่แหละเอาอะไรฮะจังหวะนี้
โอ้โห
เอาการกระจัดนะทางที่ใกล้ที่สุดรออยู่ เปิดวิ่งตามมาสไลด์ก็เอานี่จะกลับเข้าไปรวมนะดูจากทิศการยืนเนี่ยถ้าเกิดพ้นเขาลูกนี้ลงไปข้างล่างเนี่ย
หนังอินเดียจัดเลยคนดูเอา ไอ้แล้วซาเวียเขาเขาไม่ซ่อมรถแล้วออกมาเอาคนนี้เหรอวะไอ้บัง
ซาเวียรอรับแน่นอนกับทีไม้ของดูไว้ที่กำลังจะ
เพื่อน พอเพื่อนมันก็รู้
กูก็ไม่รู้
จากภูเขาลูกนี้มา
พอเพื่อนได้รู้ตำแหน่งนะ
รู้ดิเขาวิ่งกันอยู่อย่างเงี้ย
ใช่ครับโอ้และแกก็เอาสุดเหมือนกันนะวิ่งอ้อมไปวิ่งอ้อมมากลับไปจบที่จุดเดิมครับผมตรงนี้
โอ้โห เปิดนี่เป็นปืนปะบังหรือไม่ใช่ปืนวะ
โคครับผมพยายามที่จะล่าทางฝั่งของเปอร์ครับไปให้จบในแก๊งของตัวเองให้ได้ครับผมในโซนทีม
เปิดนี่คือเปิดเดียวกับที่อยู่เคยอยู่เอ็นทีอาร์หรือเปล่า
น่าจะเปิดเดียวกันนะ
ของตัวเองให้ได้ครับตรงนี้เพราะว่าแน่นอนครับว่าถ้าเกิดวิ่งกันอย่างนี้ต้องรอกันถึง
เอาไอ้เหี้ยเอา วิ่งตั้งแต่บนเขามาถึงนี่แล้วเอาเอาไอ้เหี้ย
ประมาณสิบห้านาทีเลยครับผมกว่าเกมจะจบนั่นเองครับ
นี่ฮะ นี่ฮะ
แล้วมากันแล้วเหมือนกันครับรีเซ็ตตรงเล่นกันมาครบหมดแล้วเอามือไม้เข้ามาไล่
โอ้โห ไอ้เหี้ย
อันนี้คืออะไรจิบไว้สายยักษ์สาย dark เหรอ
เก็บงานเลยทันทีครับไล่ฟาดกันไปก่อนเพราะว่าโดนเสิร์ฟมาด้วยมือปืนเลยครับตรงนี้แต่ทางฝั่งซาเวียเรียบร้อยตีเสมอกลับมาได้
ใส่ dark เพื่อนใส่ dark ล่อมาให้ตรงนี้โอ้โหแล้วจบแบบนี้ เชียหนึ่งหนึ่งว่ะไอ้เชียบังไอสัตว์เอ้ย
หนึ่งต่อหนึ่งครับ
หนึ่งต่อหนึ่งครับซาเวียดึงเกมกลับมาในมือของพวกเขาได้สำเร็จนะครับสำหรับใน
เออน่าไม่ใช่ปืนนะแล้วดา
กูบอกเลยนะ
ที่สอง
ช็อต
วิด
ก็เปิดเกมมาครับแล้วก็เป็นซาเวียแหละ
โอ้กูบอกเลยนะ
กูบอกเหมือนกันนะบังแล้วมึง
ที่
เกมสาม
ดูนะไม้
เก็บคิว
นะกูบอกเลยนะ
ไม้ไม่ได้เล่นนะเพื่อนมึงดูนะมาโก้ตีไปสี่หายออกจากเกมไปนะ
ดูไว้เนี่ยได้อย่าง รวดเดียวนะครับชุดเดียวเลยครับก็เลยทำให้ทางดูไว้เองสามารถ
รู้เคยได้ยินคำนี้ไหมอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะแกเป็นเกมซามอ่ะ
รีเซ็ตตัวผู้เล่นได้จากตำแหน่งการเล่น
มันจะเริ่มแบบ
เอาคนดูเปิดเอาได้เปิดแล้วเอาไหม
บริเวณ ตรง แยกด้านหน้าปั๊มตรงนั้นไหนไฟกันอยู่นานครับ
รอบนี้ ผมเดี๋ยวผมปิด
ไม่รู้ว่ามันแบบว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมปิดไอ้คู่นี้ก่อนผมลืมปิดไปเลยแป๊บนึงเอา
ต่างคนก็ต่างพยายามจะดึงไฟกันไปดึงไฟกันมานะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าซาเวียรอบนี้
หกหกเอาผมแจกแค่หกแล้วอ่ะเปิดใหม่เลย
พอเปลี่ยนเกมกลับมาแล้ว
ดูไว้ซาเวียเกมสุดท้ายใครเข้ารอบเจอไรลักมา
เกมสามเนี่ยวัดกันแล้วว่าใครนิ่งกว่ากันเพราะ
เฮีย
ใช่ครับ
มันน่าจะแบบว่ามันมีข้อผิดพลาดให้ได้แก้กันทั้งคู่อ่ะ
นี่อะไรครับผมซาเวียครับ
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ใช่
กลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะตรงนี้ก็ตีเสมอกลับมาได้หนึ่งต่อหนึ่งเลยครับต้องดูกันต่อครับว่า
เอา เอ็กวี อ่ะหนึ่ง
ถูกต้อง
ดูไว้
นาที
ถูกต้องคุณดูครับพอถ้าเป็นหนึ่งหนึ่งแม่งอยู่ที่ภาพจิตใจด้วย
จะสามารถดึงโมเมนตัมกลับมาได้หรือเปล่าเพราะตอนแรกเราดูกันแล้วแหละทั้งสองทีมนะ
ใช่ เอาคนดูโหวตกัน
ใครนิ่งกว่า
ตีเสมอกันออกมาก่อนเลยนะครับแต่ว่ามันมีช่วงจังหวะหนึ่งแหละที่ซาเวียครับผม
หน่อยใครนิ่งกว่ามา เชี่ยบังเชี่ย
อย่างอย่างอย่างซา
พอมันได้โมเมนตัม
ขนลุกว่ะ
เวียอย่างเงี้ยอย่างซาเวียที่ชนะใช่ไหมอย่างซาเวียที่ชนะเนี่ย
ก็ทำให้การเป็นผู้เล่นของดูไว้เนี่ยเสียค่อนข้างเยอะเลยครับ
ชนะเกมเมื่อกี้มาก็ไม่ได้แปลว่าจะได้เปรียบเพราะว่าแบบถ้าใจมาเกินไปก็อาจจะ
พอดูไว้เนี่ยเสียลงมาเหลือเพียงแค่เลข เดียวเนี่ย
ประมาทเพราะกูเคยมาแล้วไง
อาจจะหลุดแผนประมาทใช่
ดูไว้คือล้ม
เออเพราะเพราะเพราะแบบว่าเคยเป็นประสบการณ์ส่วนตัวมาแล้วเวลาแบบใจมาเกิน
สามศูนย์จำได้ไหมตอนนั้นอืมอืมใจมาเกินใช่
เป็นช่วง timing ที
แล้วพอไห่ลแล้วแล้วพอใจมาเกมแรกไม่เป็นไรเอาใหม่เกมสองแพ้อีกเกมสามนั่นแหละรู้แล้วใช่ไหมว่างั้นอะ
ซาเวียเองก็หาไล่ reset เพื่อนอยู่แล้วดูไว้ผมว่ามันเป็นจังหวะที่ดูไว้เองพยายามจะ reset เพราะในสถานการณ์นั้นอะช่วงกลางๆอะคือจำนวนตัวผู้เล่นของดูไว้เองเขามี
สองหนึ่งจบครับคนดูสองหนึ่งในใครถึงสองเอาชนะ
มีน้อยกว่า นะครับแต่การว่าพอ
วัดแล้วครับคนดู
ดูไว้ต้องกระจายตัวผู้เล่นออกไปเพื่อไล่ชุบเพื่อนในทีมมันก็เป็นประจวบเหมาะกับจังหวะที่
ขอดูช่องขอแอบดูช่องแชทหลักเลยนะ
ให้ซาเวียได้ไปไล่
สองหนึ่งจบครับสองหนึ่งจบ
reset เพื่อนเหมือนกันแต่กลับมาก็ต้องบอกว่าซาเวียเนี่ยกลับมากันแบบครบถ้วนมากกว่าอยู่กันแบบเกือบครบทีมอะในช่วงเวลาที่ดูไว้เนี่ยสามารถ reset เพื่อนในทีมกลับมาได้มีประมาณแค่
โอ้โห
สิบสองถึงสิบสาม คนเท่านั้น แล้วพอกลับมาอีกภาพหนึ่งก็คือซาเวียเขารวบกลับเข้ามาด้านใน fight หลักก็คือ
กูกินมะม่วงเขย่ามา สามสี่วันติดแล้วตอนนี้กูเสียวฟันมึงว่าไง
โอ้ไล่ ไล่เคลียร์ตัวผู้เล่นของดูไว้ไปจนหมดเลยนะฮะแล้วรอบนี้ต้องบอกว่าซาเวียคือ
โห แต่อย่างที่บอกแหละว่าว่าอันนี้พูดใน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 มุมเรานะบางไอ
เล่นคล้ายๆเดิมนะคือดึงศพ
ในมุมนักแข่งอะกูว่ามัน
ออกไปกักศพใหม่นะฮะแล้วสามารถทำได้เพราะ
ก็ต้องตามกฎกติกาแข่งขันนะเพื่อนเนาะแค่นั้นเลย
อ่าใช่ใช่
ว่าดูไว้เองไม่สามารถตามทันจุดตรงนี้คือ
อืมแค่นั้นแหละสุดท้ายแล้วอย่าไปลำกันเลยครับคนดูผมว่าดูให้เป็นการแข่งขันดีกว่าครับถ้า
จากรูปเกมที่เกิดขึ้นอ่ะคุณผู้ชมครับมาดูกันใน
ถ้ารายการเลือกที่จะให้รีแล้วอ่ะ
ราวตัดสินครับตีเสมออยู่หนึ่งต่อหนึ่ง
ไอ้โก
ก็ต้องเนาะ
เกมครับสำหรับดูไว้และซาเวีย
ว่าไง
มึงมึงมึงเปิดเดิมพันอะไรอะ
ใช่ครับผมเอาแล้วดีครับให้กำลังใจทั้งสองทีมกันกันนะครับผมเพราะตอนนี้
หกหกเอ็กดี
เอ้าทำไมเป็นโอ้ยดีอ่ะ
เนี่ยคือบอกเลยครับว่าต้องเทหมดหน้าตักครับการแข่งขันแบบ single elimination ครับ
ใช่ไหมวะ
ไม่มีโอกาสให้ทีมไหนได้แก้ตัวแล้วเลยครับ
เอ้าไอ้เฮียคือเฮียอะไรอ่ะ ไอสัตว์เอ้ยคนดูโทษว่ะไม่เหมือนจะเหมือน
ก็เหมือนเหมือนปั๊มแต้มเลยอะ
บุกใส่กันไปเลยหรือเปล่าแต่ถ้าดูจากความแรงของรถดูไว้แล้วเนี่ยเขาใส่แน่นอนครับ
เอ้ามันไม่มันเป็นมันมันเป็นดูไว้ซาเวียนะเนี่ย
อ๋อเหรอ
ลุยขึ้นมากะว่าดัน
เออ
ก็ดิ
พื้นที่สูงมาก่อนครับในแดนบ้านของซาเวีย
ถูกแล้วโอเคเหมือนน่าจะเป็นอันเก่านะมันน่าจะบั๊กอยู่นะเมื่อ
ไม่ให้หลุดเข้าไป
อ๋อนะเมื่อกี้
กี้เหมือน
ในบริเวณสามแยกมุมเล่นมุมเดิม
น่าจะบักน่าจะบักน่าจะบักโอเคโอเค
โอเคโอเคโอเค
เนี่ยตรงนี้เล่นไม่ได้ครับต้องยอม
ลองกดดูลองกดดูน่าจะถูกแล้วนะคนดู
ถอยกลับไปแล้วมา
ไหนวะ
set position เอาไว้และรถสี่ของซาเวียเหมือนจะหลุดขึ้นมาแนวหน้าแต่เคาะมาอู้ยังกลับมารวมกับเพื่อนในทีมได้อยู่
โอ้โหเอาไหวเฮ้ย เฮ้ยตรงนี้ตรงกลางถ้าล่วงอุ้ยไม่ล่วง ซาเวียหาบ้านอยู่นะบังซาเวียหาบ้านอยู่นะ
แล้วก็เริ่มบีบมาเจมกับพี่โปยัง้ไงทะลุมาทะลุมา
โอ ยอยากรู้ว่าจะเจอใคร
ไอ้เชี่ยเฮ้ย
รอเอาไว้ก่อนอ้าวแล้วเหมือนจะมีคนล่วงรถเลยครับตรงนี้ของซาเวียในมุมด้าน
สวัสดีครับพี่ชาอันนี้เขารีเหรอครับพี่ใช่เจมส์น้องใช่เขารีเขารีครับ
ตรงกลางสามแยกเลยฮะนี่ฮะสไปร์เด่นเป็นสง่าอยู่ฮะคนที่ล่วงอยู่ที่พื้น
อยากเจอเจมมาเห็นว่าเจมโยหก
โอ้ยแต่เอ้ยเอ้ยแต่รอบแต่รอบแต่แต่รอบนี้เหมือนเหมือนเหมือนลงเหมือนลงเร็วนะเฮ้ยแต่
เอาแล้วเลยครับยังไงดี จะสามารถ
อุ้ยดูไว้ลงเร็วนะ
ซาเวียลง
ไหมครับผมตรงนี้โดนทาย
ดูไว้ลงเร็วแต่ซาเวียก็ลงรีบลงมา
อุ้ย
โดนไล่บ้านกันก่อน
เติมเพื่อนนะ
อุ้ยโจนาธานเกือบ
หนึ่งทีครับและ
โหไม่มีใครตายได้
ได้ไปหนึ่ง
โดนเปิดมายังไม่มีใครเสียโดนตรง
ไงโจเมื่อกี้ เอาไม้เปิดถึงหัวเปิดเรียบร้อยกูว่าแล้วหัวเปิด
ใครจะเปิดฟรีก่อนใครจะเปิดฟรีก่อนเรียบร้อย
โอ้ยหายกันไปกันอยู่เหมือนกันครับ
เอาแต่ซาเวียตายไปสอง
เดี๋ยวครับผมโดนเปิดเข้าไป
ดูไว้
ตัวซา
ก่อน
ตายหนึ่ง
เวียตัวสอง
ผมตรงนี้
อุ้ย
ยังไง
ก่อนสองคนแล้ว
หนึ่งหนึ่งคนยังตามอยู่นิดเดียว
คนตามเข้ามาติดเช่นเดียวกัน
อุ้ยอุ้ย
ศพ
กับ
ห่างกันแค่ตัวเดียว
ติดมือชุบกันไวเอ้ยใครหายจากมือไม่รู้เอ้ย
ขึ้นมาสูสีครับ
เอาฮะแบคิว
แบกิวก็ชุบอยู่ชุบพอชอยู่
แบคิวกำลังไล่ reset เพื่อนอยู่แต่มีคนเข้ามาตรงนี้ชุบเพื่อนเสร็จแล้วพอดี
เอาละเว้ย ไอ้โก
พอดีกะว่าเดินตามต่อมา
ไอ้เหี้ยเสียวจังเลยว่ะไอ้เหี้ยไม่รู้เป็นทางไหนแล้วว่ะ
อย่างน้อยได้ขอทำ damage หน่อยครับสิบแปดต่อสิบเจ็ดตรงเล่นของทาง
ไอ้เหี้ยเอ้ยเอ้ยเอาอีกแล้ววิ่งอีก
อุ้ยใบ
ดูไว้ขึ้นไปได้
แล้วเพื่อนเอ้ยโอ้ย
พี่ใบ
เจ็บอยู่และเอล
ไอ้เหี้ยแวนเหี้ยแวน
เอลยังไง
เอ้าแต่เฮีย
ยืนบนไทยไม่รู้น่ะ
ดีโจเข้ามาจะขอหาจังหวะในการปิดตัวล้มหน่อยแต่เพื่อนเคาะมาแล้วมันจะออกมาได้
เอ้ยทำไมทำไมเฮียแวร์ลงไฟไว อาจจะตกก่อนหรือเปล่า
ตกนะตรงนี้
ครับเอลแล้วได้เพื่อนมาด้วยมีโอกาสที่จะชุบกับพร็อพ
ยืนบนพ็อปไปดิแล้วพ็อปมันไม่เห็นนะดิ
และไล่จ่าย damage ต่อมาจงไม้นี้ไม้นี้ปิดได้เปล่ารออยู่เปลี่ยนมุมหน่อยหมุนมา
เออ
จะรอจังหวะจะเล่นเจ็บหนักแล้วนะเอเอลแต่อีกมุมหนึ่งตัวผู้เล่นก็ไล่กันไปกินกันไม่ลงครับรอบนี้
อุ้ยชุบเกิดเหรอวะ เชี่ยชุบไม่มีพ็อปอย่างนี้เกิดเหรอวะไอ้เชี่ยวดีๆ
เจ็ดสิบเจ็ดไอ้โกเอ้ย
สิบ ต่อสิบเจ็ด
เฮ้ยเอ้ยเออ
แล้วไฟกระจายกันชิบหายตอนนี้
โอ้ไฟมั่วจัดเลยตอนนี้เหมือนเหมือนวัดความนิ่งแล้วอะบาง
ใช่ครับเอาแล้วยัง
อุ้ยสิบแปดสิบห้า
ตอนเนี้ย
ไงดีตรงนี้สำหรับทางฝั่งของ
ไอ้โกยังไงเนี่ย อุ้ยใบไม้โดนเอ้ยพี่ใบ
เพื่อนไม่
เวียครับ
โดนนี่
เสียกันไปอย่างนี้ครับไม่ใช่เรื่องดีกัน
สิบหกสิบหก
โดน
เลยครับผมเอาอะไร
บัง
โดนโดนโฟกัสยาวไอ้โกเมื่อกี้มันต้องเห็นพี่ใบอะโดนโดนโดน
แล้วไฟ เอามาไล่ฟาดกันอยู่
เออ
ปืนหนึ่งคนกับไม้อีกหลายคนเลยอะ
ไฟครับผมไล่ฟาดกันมาครับผมลงไปกองกับพื้นก่อนเลยตรงนี้สำหรับทางฝั่งสไปครับลุมมือปืนยิงตัดกลับมา
แต่แสดงว่าตรงอื่นเอ้ยแต่แต่สกอร์มันสูสีมากนะเพื่อนสิบสี่สี่อะ
สกอร์สูสีแต่ไฟกลางทำไมดูดูไว้ยืนเยอะวะอันนี้กูงง
สี่สิบสี่เท่ากันแล้วด้วยครับผมแต่เป็นซาเวียครับผมที่กลับมา reset ในการเล่นกลับขึ้นมาได้ครับ
หรือว่าหรือว่าเขาเอาศพออกอยู่วะตอนเนี้ยเอ
ลาเซอร์ตรงนี้จะเอาชีวิตรอดไปแต่โดนปืนยิงตามหลังมานะฮะสิบห้าต่อสิบหกตัวเล่นของซาเวียคงเป็นฝ่ายได้เปรียบอยู่แล้วนิกมือปืนดูไว้เดินต่อไม่
สาวเอ้ยสกอร์นำเอางง ไม่เยอะนะบางตรงกลางมีแต่สีฟ้าเพื่อน
เออว่ะเอ้ยแต่เอ้ยแต่แวนแวนกระดิบอยู่
ได้แหวนต้องขอช่วยมา จากระยะไกลครับเดวิด
แวร์กระดิบอยู่แต่สิบหกสิบสี่เพื่อนตอนนี้เอ้ย
ต่อครับในไฟครับซึ่งด้านหน้าเนี่ยมี
สิบสาม
เฮ้ยบู
เวลจี
เอ้ยสิบห้าสิบสาม
อยู่บนรถ
อยู่แล้วหมุนมาตรงนี้แต่จะกลับได้
บัง
ไอ้โก
หรือเปล่าเคลียร์
ไอ้โก
ไม่รู้เพื่อน
ได้จริงแต่กลับได้หรือเปล่าเพราะปืนชุบหมดเลยแต่ว่า
ไอ้บังสิบสี่สี่โอ้คนลุกโอ้
ก็
เอาตรง
ย
ไม่รู
นี้แน่เพราะเป็นตัวหลุดด้วยครับสำหรับวีจี
้ สิบสามสิบสี่ไอ้โกกู
โอ้ยเอา
แวน
ไม่รู้
เอ้ยแล่นมาเอา
มา
แล้ว
พี่ใบแล่นมาเอาพี่ใบบัง
เติมเพื่อนในทีมอยู่ครับกะว่าจะกู้ใบไม้ขึ้นมาแต่ทางดูไว้ก็ดึง
แล่นชุบแล้วแล่นเอาพี่ใบอยู่
แล้วประเด็นคือไม่มีหมายมาปิดหรือเปล่าน่ะ
กลับไป โกมาไกลครับต้องรีบ
เอาหมายมาแล้วมา
มีว่ะ
บูทมาตรงนี้จงแล้วขอเปลี่ยนมุมเล่นหน่อยจงบูทมาแต่
วงนอกหูแล้วมาช่วยบึ้มเลยตรงนี้ เอ้ยจงเอ้ย
พี่ใบต้องขึ้นมาแก้นะพี่ใบต้องขึ้นมาแก้นะ
ไม้มีดรออยู่สกายสองหนึ่ง
ขึ้นมาแก้เอ้ยตรงนี้เอ้ยตรงนี้ไฟไฟกลางโดนยัดอยู่กายโดนยัดอยู่โอ้ยฮิ
สกายสองหนึ่ง
โก
โปโดนโดนมีดโดนโดนมีดโลเพ
เอาทางไหนดีถอยไม่ถอยถอยไม่ถอยถอยหรือสู้อย่างน้อยจะดึง้เวลา
กูไม่รู้แล ว
กูไม่รู้เหมือนกันมีโลเพเอ้ยที่นี่บังอะไรเนี่ยเอ้า
ก่อนแล้วซาเวียเลือกที่จะเดินออกมาครับพี่โบกับ
เฮ้ย
ไอ้เชี่ย
มือปืน
แล้วอะไร
กูกำลังดู
พยายามจะใส่ damage
โฆษณามา
เชี่ย
เข้าไปช่วยกันเรื่อยๆเลี้ยงเลือดมาสก
อะไรนะ
ของกูมันดูของมึงโฆษณามันมาเนี่ย
ายหนึ่งสองปาดมาเคลียร์ไปได้ครับแล้วต้องไหลเข้ามาช่วยแต่โดนไม้
โลจิเทคไม่ใช่กูซื้อเนี่ย
เอ้ยสิบเจ็ดสิบสองบังสิบเอ็ดไหล
จังหวะเสิร์ฟมาหายไปสองเลยครับไว้
ไอ้โกชิบหายแล้วจังหวะนี้ไหล
สิบเอ็ดสิบ
เอาแล้ว
ไอ้เหี้ยไม้โอ้ย
ไอ้เชี่ยไหล
แล้วตรง
ไหล
แล้ว
นี้พยายามที่จะเข้ามาเติมปืนผู้เล่นของ
เชี่ยไหลโปโตเอ้ยคนลุก
ไอ้สัตว์
สิงโต
ไอ้เหี้ย
ไอ้
ครับผมได้
เย็ดแม่งานไหล
เหี้ย
มาก่อนเหมือนกัน
ไอ้เหี้ยมันจะกลับมาซาเวียยังไง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเอ้ยเอ้ย
ซาเวียเองผมบอกเลยครับภาพ
โอ้ยสิบแปดสิบไอ้โก
ไอ้สงกรานต์ไม่มางานวันไหลมาไง
นี้เนี่ยโมเมนตัมตกเป็นของทางฝั่ง
ไอ้โกวันไหล
เอ้า
ซาเวียอีกแล้วนะ
มาแล้ว
สวยแล้วไงวันไหลเหี้ย
ครับดูไว้เหลือแค่สิบคนสุดท้ายแล้วด้วยครับ
โอ้ยวัน
โบ
เมื่อกี้
เลิฟ
เอาไงเลยตรงนี้ไล่ล่าทางฝั่งบางแซนกันออก้มาก่อนกันอยู่เหมือนกันซีนครับผมไล่ชุบเพื่อนกลับขึ้นมาครับแวนครับตรงนี้โดน
ไอ้เหี้ยขนลุกขนพูไอ้สัตว์เอ ย สวยแล้วไงมึงไอ้เหี้ย
อุ้ยแล้วเหมือนแวนโดน
ลุมมากันอยู่เหมือนกันครับโดนมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ
แวนโดนถ้าแวนถ้าแวนหล่นตรงนี้
ถ้าแวนตายกู
สำหรับสำหรับ
เพื่อน
บอกกันเลย
ถ้าแวนตาย
ทางฝั่ง ไว้เอง
บอกเลยว่าจีจีนะตรงเนี้ย
นี่ครับปืนกดมาต่อเนื่องเลยนะครับ
บอส
เพราะ
มึงรอดูฟีดเลย
นี่อาจจะเป็นการพลิกเกมกลับมาแล้วกลับมาเป็น
ปืนปืนเขายืนอยู่
สิบเก้าสิบเก้าสิบแบบมึงดูแล้วกันสิบเก้าสิบเอ็ดตอนนี้
ฝ่ายเอาชนะก็ได้นะครับซาเวีย อยู่กันเกือบครบทีมครับสิบเก้าคนตรงนี้หายไปเพียงแค่หนึ่งตัวผู้
โอ้ยโก
วาคิวหาย
เล่นเท่านั้นแต่ดูไว้เหมือนจะพยายาม
วากิวหาย
ไปไหลข้ามเพจมา
reset กันขึ้นมาแต่ก็ทำอะไรมากไม่
ไปไหลค่า
ยกมาโอ้หายสิบแปดเจ็ดบัง
ได้ครับว่าเขาอยู่ครบทุก
หาย
ทางแล้วกระจาย
จบ
เพื่อน
ไฟออกมาเหลือ
จีจีครับ
จีจี
แค่เจ็ดตัวผู้เล่นแล้ว
เฮ้ยได้ได้อยู่ว่าไอ้แปด
เปิดเจมมาไฟเอง
เฮ้ยจี
หกโอ้
ก็โดน
จีป่ะวะ
จีจีเพื่อนจีจีแล้วไอ้
กดต่อเนื่องมากิน
จีจี
เหี้ยจีจีแล้วเพื่อน
ขาดเอาไว้กับทาง เอ็ม จี บูทมาเจอตัวปืนของดูไว้
งานนัวไอสัตว์กูบอกเลย
มุมสูงนี้กะว่ากดใบไม้ก่อนและไหลมาต่อเหลือแค่ห้า
ห่วยเฮ้ยเป็นอย่างนี้ได้ยังไง
เรียบร้อยไหม
ตัวผู้เล่นแล้วครับดูไว้
โอ้พระเจ้า
ต้องสู้ จงต้องสู้
ยังไงถ้าปืนตายคือต้องบอกเราตรงนี้ที่อ้าวแต่ไม้ตายอ้าวเฮ้ย
จงปูเสิร์ฟมา ได้หนึ่งจริง ยังไงดีฮะมุมนี้
เฮ้ยแต่สิบเจ็ดห้าจีจี
เอ้ยไม่
เจอตัวปืน
จี
ถ้าพี่
ต่อ
จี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 
เออแต่มัน
ใบไม้ไล่
จีจีจี
คนมันน้อย
บล็อกมา
จีจี
เกินเอ้ย
เปลี่ยนมุม reset เป่ากันหน่อยโอ้โหแล้วแกเคลียร์
ฮะ
ฮะตรงนี้ตายหมดเพื่อน
ต่อ
มัน
ทาม เอ็น ทีแต่สถานการณ์เนี่ยโอ้ก็ต้องบอกว่า
เพื่อนไปไหนหมดวะเพื่อนดู
เฮ้ยสี่สิบ
ตอนนี้ของ
ไว้ไปเอ๊ะ
เจ็ดโกจีจีแล้วสี่สิบเจ็ดอ่ะ
ดูไว้ เหลือน้อยเหลือเกินนะถ้าเกิดเทียบกับ
ปืนเหลือคนนึงก็ทำอะไรไม่ได้หรอก เนี่ยสามสิบ
เออสามแล้วเพื่อน
จำนวนตัวผู้เล่นเกือบครบของ
สามสิบแปดเนี่ยเพื่อน
โอ
ซา
สิบห้า
เค
เวีย
คนต่างกันนะเพื่อนโถมทีเดียวอ่ะ
แน่นอนพวกเขาพร้อมที่จะปิดเกมแล้วครับ
สามสิบแปดอยู่นี้สองนะเพื่อนที่เหลือจะไปเก็บไงต่อวะ
อุ้ยไอ้เหี้ยแต่โจมันไอ้โจมันตีพังเลยนะเพื่อนตอนเนี้ย
จงครับผมเอาลงไปนอนกองพื้นกันอีกแล้วเลยครับตรงนี้
มัน ถ้าบุ้งตรงคือมันทำดีที่สุดแล้วตอนเนี้ย
เออ
เหลือเพียงแค่สามคนสุดท้ายครับผมสำหรับทางฝั่งของดูไว้เองครับ
แต่จบแล้วจีจีแล้วโก
เชี่ย
บอเช
เจ็บแม่พริกนรก
จะอยู่กับจองเหมือน
ไอ้เหี้ย
ไอสัตว์กูบอกเลยตาอันเนี้ยแม่ประนอมยังสู้ไม่ได้น้ำพริกนรกอันนี้ไอ้พริกนรก
กันเลยครับผมพยายามจะไล่เก็บมาต่อให้ได้ครับ เอามือปืนยิงกัน
เออไอสัตว์
ของจริง
ก่อนแล้วกันจองเองเดินไล่กลับขึ้นมา
เอ้ยพริกดมข้าวตอนนี้มาแล้วไง
<laughs> เนี่ยดมข้าวของ
ฝั่งดูทัน
พริกดมข้าวเหี้ย
จริงน้ำพริกนรก
เรียบร้อยผมโดนเก็บมาเหลือสองคนสุดท้ายคือแวนกับจองจะรีกลับมา
เอ้ย บ้าไปแล้วพริกดมข้าว
อ้าวชิบหายแล้วคราวนี้แต่กูบอกเลยนะ
reset ตัวผู้เล่นขึ้นมาแล้วประเด็นคือในมือเขามันเป็นปืนนะสิครับเล่นมา
กูบอกเลยนะบาง
โกกูขอแวะไปดูช่องแชทแป๊บนึงได้ไหม
ระยะกันหน่อยแต่ว่าโดนมือไม้ของมีดฟาดกันก่อนครับ
โอเคเพื่อนได้เพื่อน อึ๊บ
โอ้แล้วกะว่ากดเอาชัวร์เลยครับรอบนี้
ยินดีด้วยครับโอ้โห
ไม่ปล่อยให้ลุกเขาว่าปั่นป่วนเหลือเกินครับสองคนที่เหลืออยู่ของดู
โอเละเพื่อน
โอ้
ไว้โอ้แต่สถานการณ์นี้เจอจริงฮะเจอศพเพื่อนอยู่ด้านหน้าเต็มไปหมดแต่วิ่งทะลุไปถึงไม่ได้ครับไปเหลือแค่แวนคนเดียวคนสุดท้ายเลยครับกับปืนที่กดเขารอ
โห โอ้อันนี้อันนี้เหมือนจะเป็นซาเวียนะ
ใช่
อยู่กับปืนในมือของเขาแล้วเรียบร้อยครับสวนกลับมาเอาชนะสำเร็จครับสำหรับทางของซาเวีย
โอ้
เอาปิดแมตช์ในวันนี้ไปสองต่อหนึ่ง
โอ้ชิต
โอ้ชิต
เกมนะสวนกลับมาเอาชนะในสองราว
โอ้ชิต
โอ้ชิตปวดหัว
สุดท้ายนะครับหลังจากที่
กูบอกเลยนะงานเนี้ย
เสียเกมแรกให้กับดูไว้
ลิเกหลายโรงผสมกันนะตอนเนี้ย
โอ้
ใช่ครับผมเอาแล้วนะครับอย่างนี้ก็ถือว่า
พรเทพมาหมดเลยพรเทพพรทวี
โอ้
สอนรามน้ำเพชรจะผสมโรงกันหมดเลยตอนนี้
comeback ครับผมสำหรับของซาเวียครับ
เออ
ก็บอกกูเลย
กลับมา
แบบเปิดมึงเปิดหน้าตัดสินได้เลยตอนเนี้ยขึ้นอ่ะ
ได้อีกหนึ่งครั้งครับผม
เออ
นะครับฝั่งซาเวียครับต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผมแล้วก็ต้องขอขอบคุณดูไว้ด้วยครับที่มา
อืม
กะลาอาเอ้ย
ร่วมสนุกกับเรา
กะลาอา
น้อง
ในการแข่งขัน
โรโด
เอ้ยไอไอชี้เพิ่งอย่างงี้น้องเอ้
ครั้งนี้นั่นเองครับ
ก็
ย พี่เป็นอย่างงี้เดี๋ยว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 มีอามาเกี่ยวเดี๋ยวซวยอีก
ยิ่งเป็นแบบ มาแบบนี้ก็ต้องยอมรับว่าซาเวียก็เล่นได้อย่างรัดกุมนะครับสามารถปิดเกมไปใน
โอ้ โห ยังหายใจไม่ทั่วท้องเลยเฮีย
เกมของพวกเขาได้นะครับในวันนี้ สองหนึ่ง นี่ถือว่าเป็นสกอร์ สองหนึ่ง คู่แรกของการแข่งขันในรอบ สิบหกทีม
พรุ่งนี้เจอซาเวียเอาไอ้เกตคุยคุยใหม่ไหมอย่างงี้
นะฮะต้องดูว่าอีกสองคู่ในกลุ่ม E เนี่ยจะเดือดจะสนุกขนาดไหนนะครับสำหรับทางของ
เหมือนต้องคุยใหม่นะโอ้ ตลบกลับตลปัดงงไปหมดไอ้เหี้ย
นายวันวันกับที่ต้องปะทะกับจารันบายอาเทนาทาวนะครับพวกเขาเนี่ย
โอ้ ไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้
รอทำการแข่งขันให้พวกเรารับชมพร้อมกันอยู่แล้วนะครับในรอบสี่ทุ่มตรงและยังมีอีกหนึ่งคู่นะในค่ำคืนนี้คือทางของ
ไอ้เหี้ย เป็นอย่างงี้จิ
Summer City by One Micron ครับที่ต้องปะทะกับทางของ
ไอ้เหี้ยคือมัน สองศูนย์เลยไงคนดู
เจ อาร์
ไอ้เหี้ย
ใจเกเรนั่นเอง X Real Diamond นะครับในแมตช์สุดท้ายปิดสนามรอบ
ครับ
สิบหก ทีมสุดท้ายนะฮะเหลืออยู่สอง
เหี้ย
ครับผม
คู่ ในนักกีฬาก็เตรียมตัวเริ่มกันเข้ามาแล้วเดี๋ยวต้องรอสักครู่นะครับสำหรับ
โอ้ ไอ้เหี้ยงงไปหมดแล้วคนดู
ในวันวันคู่นี้ก็น่าดูน่าติด